สวัสดีครับ คลิปนี้พบกับพวกเราอีกเช่นเคยนะครับ กับช่อง
น้องโซดาพาเที่ย
คลิปนี้เราจะพาท่านผู้ชมไปกางเต็นท์กันที่
ว
BaanBossCamping นะครับ
Camping ไปกันเลย
ที่เราจะไปกางเต็นท์วันนี้นะครับ ก็คือ BaanBossCamping นะครับ อยู่บ้านบึงจังหวัดชลบุรีนะครับผม ค่าบริการกางเต็นท์คนละ 200 บาทนะครับ เด็กอายุต่ำกว่า 12 ปีเข้าฟรีนะครับ และที่นี่เขายังมีบริการ เต็นท์ให้เช่านะครับ 2-3 คน 500 บาท แล้วก็ 4-6 คน 1,000 บาทนะครับ
สวัสดีค่ะวันนี้เราได้มาที่ถึงกระเตแล้วนะคะ
ไปเลย เดี๋ยวเราพาดูบรรยากาศเนาะรอบๆเนาะ อย่าวิ่งดิ เดินเรื่อยๆ ตอนนี้เราไม่ถึงแล้วนะครับ ที่ BaanBossCamping นะครับ เป็นจุดกางเต็นท์เนาะ บรรยากาศดีนะ ตอนเย็นๆนะ อากาศเย็นดี
หมามาเห่าหนู
แต่เรากางเต็นท์เสร็จแล้ว หมาเห่าอยู่แต่ว่าหมาไม่กัดนะที่นี่นะ
ทำไมหมามาเห่าอ่ะ
หมาเห็นเด็กหมาไม่ชอบเด็ก อย่าวิ่งอย่าวิ่ง
เฮ้ยหมามาเลียกายพ่อ
หมามันรักกันเนี่ย
หมา ไม่หมามันจะกินกา
อย่าวิ่งอย่าวิ่ง เดินไปเรื่อยๆ ตรงนี้เนาะ
เฮ้ย
เรามาถึงตรงนี้เราจะมาติดต่อป้าแต่วันนี้ตอนนี้ป้าไม่อยู่แล้วป้าไปแล้วไป
ตัวนี้ไง
เดินไปเลย อันนี้บรรยากาศรอบๆนะครับ หน้าจุดกางเต็นท์ BaanBossCamping นะครับ น้องโซดาพาไปเล่นชิงช้า ไงบ้าง โอ้เพื่อนๆนั่งเต็มแล้ว เดี๋ยวเรารอก่อนค่อยกลับมาเนาะ เดี๋ยวให้เพื่อน นั่งก่อนให้เพื่อนนั่งเล่นก่อนนั่งตรงนี้นี่ เดี๋ยวเรากลับมาเราอยู่ใกล้ๆเองโอเคไหม
โอเค
เดี๋ยวไปตรงนี้ นี่ตรงนี้ก็เป็นจุดไฮไลท์เนาะ สำหรับ ถ่ายรูปนะตรงนี้ อย่าเดินเลยนะตกลงไปนะ ตรงนี้บรรยากาศรอบๆนะครับ ตรงนู้น พายเรือฟรีนะครับที่นี่ เดี๋ยวเราค่อยมาใหม่ลุกขึ้นไป เดินดีๆ อันนี้เป็นเต็นท์ของเราเองนะครับ <laughs> เจ็บไหมเนี่ย โอ้ยวิ่งไงเนี่ย มา วันนี้ไหม
ย่า
ตรงนี้เราก็มาถึงเต็นท์แล้วนะ โอเคไป บรรยากาศรอบๆตอนเย็นๆเนาะ จะไปเล่น <laughs> ชิงช้าเพื่อนเล่นเต็มก่อนเป็นบรรยากาศรอบๆจุดกางเต็นท์ที่เรามานะครับวันนี้ BaanBossCamping นะ ด้านหน้าเต็นท์ก็จะเป็นวิวภูเขาเนาะ